เชอรี่ อันนี้ลูกเล็กๆมันจะขมมากอะทุกคน นี่ เราลองชิมแล้วมันจะขม มันขมอะ นี่ไว้สำหรับนกมากินอะเวลาสุกอะนกก็จะมากินนะ เอาไว้เป็นอาหารของนก <laughs> ไปเช้าๆเลยทุกคน เช้าๆอู้นี่ ทำถนนเสร็จแล้วนี่ตรงนี้
อืมครับ
โอ้โหดูทุกคนก็ทำถนนเสร็จแล้ว วิ่งได้ไม่ปวดขาเลยไม่เป็นลูกรังอ่ะ
แล้วก็จะปั่นจักรยานได้
ปั่นจักรยานได้ง่ายด้วย ตอนนั้นเขาใส่ลูกรังแบบนี้ไงทุกคนใส่ก้อนหินแบบนี้ ตอนนี้เสร็จแล้วเร็วมาก
อืม
ทำงานได้เร็วมากอ่ะ
ครับ
ไปเราไปวิ่งสักหน่อย
ครับ
เช้าๆเนาะ
อืม
ไป โอ้ทุกคนแอปเปิล ของโรงเรียน
อืม
<laughs> เสร็จนักเรียนเดี๋ยว โรงเรียนเปิดเทอมเลยนักเรียน มาปีนต้นเก็บเหมือนเราตอนพักเที่ยงแล้วไปปีนต้นมะม่วงอ่ะ <laughs> เหมือนกัน
อืม
หาหมากเล็บแมว <laughs> นี่ กำลังออกผลจ้ะนั่นละ เขียวๆแบบนี้อีกนิดนึงนี่สีแสบจ้ะเอาไปย่ำเอาไปนี่แสบจ้ะสีออกเปรี้ยวๆหวานๆนั่นละเนาะ
อืม ครับ
อ่ะไปวิ่งก่อนดิ อ่ะวิ่งเลยเดี๋ยวแม่ตาม ได้มือละนิดละน้อยจ้ะ อันนี้คือออกตอนเช้าเลยเลยจ้ะตอน6 โมงอ่ะแต่ว่ามื้อนี้อากาศเช้าๆน่ะโอเคอยู่ นั่นละ จักชั่วโมงหนึ่งรอบๆหมู่บ้านนี่จ้ะชั่วโมงหนึ่ง สนามเด็กเล่นจ้ะ นี่นุ่มๆ ไม่ต้องเร็วลูกไม่ต้องเร็วเดี๋ยวเหนื่อย วิ่งอ้อมภูเขาวะ <laughs> วิ่งอ้อมเนิน <laughs> เนินใหญ่อยู่ <laughs> ให้วิ่งมานี่ ไม่วิ่ง ให้แม่วิ่งอยู่คนเดียวทางนี้ ตัวเองชอบวิ่งอ้อมนู่นน่ะ
Om du lämnar klokke jeg ikke vet om du får før vi drar. Kanskje.
Time senere.
Aha.
Hvis ikke står
Så.
kø. Ja. ไปเดิน เอายังไม่ได้กระโดดให้แม่50เลย ก่อนกลับบ้าน
กระโดดแล้ว
กระโดดอีก50
ว้า Really?
เอาไปกระโดดตรงโน้น เดินไปก่อนงั้นน่ะ
ว้า
เหนื่อย
Telle?
1 2 3 4 5 6 7อ่ะ ไม่ได้เทนแล้วสิ
14 ค่ะ Oi, kommer lugn.
ลืมเอาเท่าไหร่ก็เหนื่อย เหนื่อยก็หยุด แม่ว่าเกิน50อยู่ อย่าเร็วลูก เร็วมันไม่ได้อะไรครับ น้อง ไป กลับบ้านทุกคน พอแค่นี้วันนี้ ได้เกือบ1 ชั่วโมงอยู่40ประมาณ40ได้50 นาที ไป
ทุกคนตัดผม
ตัดผม
อือฮึ หล่อมาก
โอ้ หล่อเหรอ
ครับ ตัดสั้น
แต่ตอนเช้านี่ยุ่งเหยิงหน่อยเนาะ
ๆ ครับ
เช้ามาก
เช้ามาก
<laughs> แม่ปลุกออกกำลังกาย
จริงๆ ครับจริงๆแม่ปลุก7 โมงแต่ว่าตอนนี้15
จริงๆ
minutter tidlig.
มันตื่นเช้ากว่าปกติเนาะ
อือฮึ15 นาที
ก็กลัวฝนมันตก
ครับ วันนี้ไปออกกำลังกายแต่วันนี้ตกใจมากเพราะว่า น้องมาด้วย
<laughs> ดึงน้องมาด้วยตอน6 โมงเช้า
อือฮึ
มันช่วยตัดผมด้วย
ตัดผมด้วย แต่ตื่นเช้ามาไม่หล่อเลย เพราะว่า มันยุ่งเหยิงหมดเนาะ
อืม
ผมไม่รู้น้องจะทำได้บ่ เพราะว่าครับเพราะว่าน้องพัก
วิ่งเหรอ พักกีฬานานมาก
นานมาก ครับ ถ้าน้องวิ่งไม่ได้น้องต้องนั่งข้างล่างแล้วก็ผมต้องวิ่ง
ที่ลากแมทธิวออกมาวิ่งเพราะว่า ฟุตบอล <laughs> มี plan ให้ว่าต้องออกกำลังกายเนาะแมทเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิด season แล้ว เส้นมันจะตึง ดูแมทธิวเขาทำใหม่เห็นไหมนี่ นี่ เขาทำใหม่ตัวเองไม่ออกมาดูโลกเลยเล่นแต่เกมเห็นไหมนี่เขาทำจนเสร็จแล้วนี่
ปั่นจักรยานทำไม เล่นเกม
นี่เขาทำจนเสร็จโอเค จะให้สองหนุ่มวิ่ง เมื่อวานแม่นี่เคล็ดขัดยอก ตรงสะโพก ไม่รู้วันนี้จะวิ่งได้กับสองหนุ่มหรือเปล่า แต่ก็ค่อยๆไป โอเค เราจะไปทางนี้เหมือนเดิม อ้อมหมู่บ้าน
ครับ
อ้อมหมู่บ้านนี่ก็ประมาณ5 กิโลทุกคน ประมาณ5 กิโลเนาะ อุ้ยลืมเอาเชือกมา
อืม
เออ ลืมเอาเชือกมา นี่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 ลูกแดงๆเนี่ยมา นี่ลูกแดง
อืม
ลูกดำๆ <laughs> แต่ว่ามันขมนะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ชอบขม
ขมนะเล็ก
ไม่ชอบกินของขม
ลองดู ไม่ขม ต้นนี้ไม่ขม อร่อยดี
ขม
ขมเหรอ อุ้ยมันต้องสุกๆมากเลย
อืม
แย่งนกกิน
ครับ
<laughs> ไป วิ่งเลยไป
อ่าเป็น
แล้วว่า
เอาสิ เอามารอแม่วิ่งตาม
ทุกคนเสียใจมากแล้วก็ร้องไห้ด้วยผมร้องไห้ด้วยเพราะว่าแม่วิ่งไม่ได้เพราะว่าแม่เจ็
เออเจ็บสะโพกนิดหน่อย
บขา
เออ
ต้องช่องหนึ่งต้องวิ่งคนเดียว
เออ เดี๋ยวแม่จะเดิน เดี๋ยวจะไปรอที่เดิม
เดี๋ยวจะเจอตรงนึง
ใช่
ครับ
ไป วิ่งไป
แล้วก็ไม่ต้องหยุด
ไม่ต้องหยุด
ครับ
5 กิโลไม่ต้องหยุด
ครับ วิ่งเลย
ไป เป็นไง <laughs> เหนื่อยไหม <laughs> โอ้โห เก่งมาก เก่ง <laughs> เป็นไง5 กิโล ตายไหม <laughs> ฮะ
ครับ ตรงนี้ต้องพัก
หยุดไหม ได้หยุดปะ
ไม่
Ingen stopp.
Nej.
Ingenting.
น้องต้อง knyte sko, men
เหรอ
bare den.
เออ Her plass vi sitter og pauser litt.
Ja.
Hver gang vi var her.
Jeg låter mamma sette seg først og ta bort alt vatten som er her.
Deilig.
Og så setter jeg over.
<laughs> เหนื่อย อืม
Jeg skal gå til pappa.
ตายไหม <laughs> อะไรกับแม่มาทุกวันไงแมทธิวไม่ได้มาไง เออ ทีนี้เนี่ย
ก็ได้
ฮะ
ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหมโอเคเพราะว่า เราออกกำลังกายไอ้ฟุตบอลทุกวันใช่ไหมเรามาหยุดเลยอ่ะแมทธิว หยุดมา2 อาทิตย์แล้วใช่ไหม
Här också.
Nej, det är fortare.
Nej men kör bara. Här bara. Någon snabb hej.
น้องจะนับให้โอเค
50.
เท่าไหร่
50.
50อ่ะแมทธิวเอา50
Oh no. Räknar du?
Nej.
Jag räknar inte.
15.
<laughs> 15. Du räknar inte.
Åh, jag tappade.
44. Det var 44.
Okej, vänta.
Bara sipsi.
46, 47, 48, 49, 50.
ไม่ต้องทำอย่างนี้เลย
อ่ะไปวิ่งเดี๋ยวรอบหนึ่งแล้วก็ Utan stopp นะ
ครับ
Utan pause og komme. Jeg venter her.
Ja.
โอเค มาละ <coughs> โอ้ยเสียดายข่อยเล่นว่าได้จ้ะ เอ๊ะ Tempo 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 <laughs> เป็นไง โอเคไหมอ่ะ
ครับ
เหรอ ตายปะ
ครับ
ตาย
ไปไป ไปไป ไปไปมันจะ blött här.
Nei, ikke brød.
Det är blött.
Nei, nei, nei.
Det är blött.
Det er ikke brød.
Det är blött där, mamma.
Det er ikke vått.
Jo.
Nei.
นี่เห็นไหมมีเพื่อนวิ่งด้วยมันจะสนุกไง
ครับ เอ้า
ส่วนพ่อยังนอนอยู่
อืม
มันเช้ามากไงแต่ว่าพ่ออาจจะไปออกกำลังกายในไอ้นี่เนาะ
ครับ
เป็นสมาชิกไว้ไง
ครับ
กินข้าวเสร็จเดี๋ยวพ่อก็ไป เราก็เอาแบบออกกำลังกาย ธรรมชาติ นักฟุตบอลสู้ไหมอะ
อืม
ฮะ
อืม
<laughs> เหนื่อยอยู่นะ ไปตรงนี้แล้วก็อ้อมตรงนี้ใช่ไหมเออ เหนื่อยอยู่ วันนี้ได้เยอะนะอเล็กอะ ปกติแม่จะวิ่งด้วยแล้วอเล็กก็วิ่งแบบ ชะลอรอแม่ไง วันนี้ไปกับแมทธิวอะมันไปได้เรื่อยๆไงลูก มันมีคนวิ่งด้วยได้เสมอกันไง แม่เดี๋ยวก็หยุด <laughs> เดี๋ยวนี้อเล็กก็หันมามองอ่ะพออเล็กหันมามองแม่หยุดอเล็กก็หยุดไง ก็วันนี้ แมทธิวกับอเล็กวิ่งแบบไม่ต้องหยุดไงลูก ดีมาก
Same.
<laughs> ไม่ได้ออกแดดแล้วไง <laughs> ไม่ได้ออกแดด
I'm back.
คือเช้าเนาะตอนช่วง6 โมงนี่เราก็จะ เดินอ้อมหมู่บ้านวิ่งอ้อมหมู่บ้านประมาณ1 ชั่วโมงอย่างเงี้ย7 โมงอย่างเงี้ย แล้วก็ได้ทำอะไรอะไรหน่อย ตื่นเช้าเช้าสดชื่นดี เอ้า อะไรอ่ะ
นี่
นะ
Räkna bra också.
ออกมานี่ออกมานี่ออกมาหน่อย เออ 50
Jo, räkna nu.
ไม่ต้องเร็วครับลูก ถ้าเร็วแล้วมันจะเหนื่อยมาก
Okay.
ได้50
Jag ska räkna. Jag ska du räkna.
เอ๊ะ นะคะ
น้องบอกน้องจะนับ
จะนับเองเหรอ
อันยัง
อเล็กนับดิลูก
เหนื่อย อันยังเหนื่อยไม่แหกหนับ
นับให้น้อง อ้าว เหนื่อยไม่อยากนับ
น้องบอกน้องอยาก
<laughs> 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 7 28 29 30 31 32 33 34 35 36 7 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 Bra <laughs> เก่งเว้ย <laughs> เหนื่อยอยู่นะ
Oj.
<laughs> นักฟุตบอลกับนักกรีฑานะ <laughs> อเล็กเขาเป็นนักวิ่งอยู่แล้วไงทุกคน เล่นกันนะ มันไม่ได้วิ่งแล้วนะมันเล่นกันนะ3 รอบอ้อมภูเขา ตายวะ <laughs> 2ก็พองั้นนะ มันเหนื่อยมาก พอแล้ว พักก่อน แม่บอกให้พักก่อน <laughs> จะเอา3 รอบ คลานะ <laughs> เออ <laughs> Så bra. เป็นไง ดีนะ เดี๋ยวดูข้างหลัง หัวสิ ก้มลงไป เออ นี่ตัดให้มันนี้ มันจะไม่ร้อนมากอะลูก
ครับ
เล็กหัวเบี้ยว
เดียว
<laughs> หัวเบี้ยว
ครับ
ส่วนนี้ก็ตัดให้เตียนอย่างนี้แหละ มันจะได้ไม่ร้อน
Söra.
โอเคทุกคน ปิดท้ายตรงนี้
อือฮึ
<laughs> พอแล้วเดินกลับบ้าน เป็นไงอะ
ดีมาก
ฮะ
ดีมาก
ดีมากเหรอ
ก็สดชื่นด้วย
สดชื่นดีเช้าๆใช่ นั่นแหละ ได้วันละนิดวันละหน่อย
อ๋อ
เล่นนะเล็ก
Den är inte god. Mamma säger att den är god.
Alex, nu du är jättenära att spilla ut när jag håller på.
Nej. Jag spelar inte alls.
นั่น
ไปไปกินข้าวกินข้าวอาหารเช้าทุกคน เบคอนไข่ขนมปัง โอ้ย
Stark.
ละ กินไป
Finns det stora bitar och små bitar också?
ตื่นมาก็ได้กินเลยเนาะ
อือฮึ
ไปออกกำลังกายมาแล้ว
ครับ1 ชั่วโมง
อืม โอเคเลย
วันนี้1 ชั่วโมง
อืม <laughs> ตายปะ <laughs>
นะครับ
ไปกิน วิตามิน อันนั้นอะไรเนี่ยอ๋อเหมือนของแม่เลยปะ ราสเบอร์รี่
ไม่ต้องเอาน้ำเยอะๆเพราะมันจะเค็มกับน้ำ
ถ้าเอาน้ำเยอะมันจะไม่ชิมใช่ไหม
อืม
เพราะว่าเอาน้ำเยอะ
ไม่ใช่หรอกมันเป็นวิตามินฟูทุกคนอืม
เพราะมาเอาน้ำเยอะ
อืม
Ja, det är en ostbit i smöret.
โอเค
Ost i smör.
ไข่ โอ้ย กินไปเพิ่นพักกันไปตัดผมกัน ทั้งสามคนเมื่อวาน
Ta då.
Mm.
Ta. Men det låg osten så du får ta den först.
อืมกินไป
Mm.
มื้อเช้า
ครับ มื้อเช้า
กินอะไรก็กินมื้อเช้า
ไม่เอาก่อนวะ
เอาเลยครับเอาเลย
Jag tog riktigt bit tre. Ost, Alex, jag tänkte på riktigt bit.
เอาให้มา Nej, du vet lägga tillbaka den. Jag avbryter den.
Tar du tre så här små så måste du ta tre.
Nej.
Jo, det var jättesmå men.
Den var jättestor. Enorm.
เอาเนี่ยเล็กเอา
ดูน้องทำ ดูทุกคน
อืม
ไม่ชอบน้องทำไป ถ้าเอาต้องเอาให้หมด
อืม
Det är bro bro.
Vad är problemet egentligen?
Det är program för dig.
Bro bro power.
Det är på någon annan macka.
Du har ju fått, han har tagit bort allt sitt, det andra är ju bara smör. Det kommer inte från mackan. Det som är på hand.
อืม เป็นงงงแงงแงงอะยามเช้า อืม อืม ตีกันแล้วก็กอดกัน
You are the best bro bros and the worst bro bros in the same time.
Oh, mamma, rör mig.